นะครับก็ ที่เอามาสื่อให้ให้นะฮะก็คือว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุค โลกในยุคของ weightless คือโลกไร้น้ำหนักนะครับ อังกฤษหลายๆประเทศเลิกในการคำนวณมูลค่าส่งออกนำเข้าเป็นเมตริกตันมานานแล้วนะครับ เป็นมูลค่าทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นการเคลื่อนย้ายเปลี่ยนถ่ายข้อมูล เพราะฉะนั้นระบบเกษตรของบ้านเราก็เช่นกัน ตอนนี้เราก็ยังเป็นเป็นเรื่องของเมตริกตันตันอยู่ใช่ไหมครับ อนาคตคงจะไม่ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นก็คือว่าเป็นการวัดที่มูลค่าอย่างที่ท่าน ท่าน เลขาพูดที่ห้องนู้นนะครับว่าเกษตรเนี่ยจริงๆเราต้องพัฒนาจากองค์ความรู้ไปสู่ระบบที่ใช้ efficiency แล้วก็เขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพ แล้วก็ต้องไปสู่ขั้นสุดท้ายก็คือขั้นของการใช้นวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ แต่การที่จะเข้าไปสู่ระบบนั้นได้เราต้องเปิดและระเบิดหัวเราออกไป แต่ถ้าเราอยู่ในนี้นะวนวนเวียนในอ่างนี้นะครับ ก็คือว่าเราก็จะแก้โจทย์เดิมด้วยวิธีการเดิมนะครับ ผมอยากจะเริ่มสไลด์ สไลด์นี้ นำเสนอสามชุดนะครับ ก็คือว่าชุดที่หนึ่งก็คือ สไลด์นี้ก่อน เขาบอกว่าในอนาคตเนี่ย มีคนอยู่สามจำพวกเท่านั้น ขออนุญาตนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้มันไฮเทคเกิน คือมีอยู่คนอยู่สามจำพวกที่อยู่ก็คือหนึ่งพวกที่สร้างอนาคตขึ้นมานะครับ อันที่สองคือพวกที่ปรับตัวอยู่กติกาใหม่ อันที่สามคือพวกที่งุนงงกับ อนาคตไม่ต้องจดนะครับ สไลด์ทั้งหมดนี้ฮะ บางตัวก็จะมีบางตัวก็ฟังให้เข้าใจเท่านั้นนะ ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวอาจจะขอจากทางโครงการก็ได้นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องไปนะ แต่ถ้ามีไอเดียใหม่ หรือว่ามีแนวคิดหรือว่าคำถามอะไรอันนี้จดได้ แต่ถ้าจะจดข้อความอันนี้นะฮะ ไม่ต้องไปจดหรอกครับ เพราะว่าผมเชื่อนะครับว่าเพราะผมเองก็เจอมาแล้ว จดเสร็จแล้วกลับบ้านแล้วก็เราก็จะไปหาที่ซุกมันนะ เหมือนกับสมบัติอันมีค่ากลัวคนมาขโมยเป็นลายแทง แล้วเราก็จะลืมไปเลย จนในที่สุดวันที่น้ำท่วมใหญ่หรือเราย้ายบ้าน เราก็จะเลือกมาแล้วเราก็จะไปขายให้กับแปะขายขวด เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนะแปะขายขวดเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้เยอะที่สุดนะครับ คือความรู้ที่เราเลคเชอร์ทั้งหมดไปอยู่ที่เขาหมดนะครับ เพราะนั้นไม่ต้องสนใจนะครับนะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็คือว่าเราก็อาจจะเป็นหนึ่งในสามจากพวกนี้ว่าเราอยู่ที่เราเลือกนะครับ ผมอยากจะเริ่มจากสไลด์นี้ก่อนนะครับว่า Man Search for Meaning แปลว่าอะไรครับ มนุษย์เราเกิดมาเนี่ยล้วนแสวงหาความหมายกันทุกคน อยากตั้งคำถาม อยากให้ทุกท่านลองตั้งคำถามกับตัวเองว่า ตอนนี้ท่านแสวงหาอะไรอยู่ จะมีสไลด์สุดท้ายที่อยากจะมี option ให้เลือกนะครับ คือเอ่อท่านแสวงหาอะไร ก็ตัวใครตัวมันนะครับ ไม่จำเป็นต้องเหมือนใครนะ แต่อยากให้ตั้งคำถามเลยว่าในวัยอย่างเราแล้วเนี่ยเราควรจะต้องทำอะไรนะครับ ผมอยากจะเริ่มจากสไลด์นี้ก่อนฮะ คุ้นเคยกับกฎนี้ฮะ Pareto Rule แปดสิบ ยี่สิบ นะครับ หลายคนพยักหน้าก็คงผ่านนะครับว่าจริงๆท่านอยู่ในวัยของการสร้าง ยี่สิบ เพื่อจะก่อให้เกิด กระบวนการเปลี่ยนแปลงในสังคมอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาไปทำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะให้ก่อเกิดการเปลี่ยนแปลงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนั้นเสียเวลาเปล่านะครับ เพราะท่านยังไงท่านก็ไม่มีแรงเยอะเท่ากับเด็กรุ่นใหม่อยู่แล้วนะครับ ที่พูดนี่ไม่ได้ว่าท่าน แก่นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อาจจะไปเร็วนิดหนึ่งนะก็คือเพราะทุกท่านทราบอยู่แล้วนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยจะเรียนรู้หลักการสำคัญ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาสั้นๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นจุดอ่อนของสังคมไทย เราก็จะมีความรู้สึกเรารู้แล้ว แต่จริงๆ เคล็ดลับเคล็ดวิชาที่สำคัญนะมันอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ เพราะฉะนั้นช่วงแรกๆเวลาเราเรียนหรืออะไรเนี่ยอย่างเด็กๆนะพัฒนาการเนี่ยจะเร็วมากเลย เด็กเนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยเกิดมาเนี่ยนะฮะ เอ่อ เอ่อกะโหลกเนี่ยจะปิดในช่วงอะไรฮะหกเดือนแรกอันนี้ทุกคนคงทราบนะครับ แล้วก็เซลล์สมองเนี่ยก็จะสร้างตัวเนี่ยประมาณภายใน หนึ่งปีถึงสองปีแรกนะครับ แล้วก็เด็กเนี่ยจะก๊อปปี้ทุกอย่าง ใครมีลูกเล็กๆนี่จะรู้เลยว่าถ้าเราอ่านหนังสืออะไร หรือว่าเล่าอะไรให้เขาฟังนะฮะ เหมือนเขาเรียกว่า black hole มีแต่ให้ไม่มีออกมา คือเขาดูดเข้าไปหมดเลย แต่อยู่มาวันหนึ่งเขาจะ pop up แล้วก็จะเชื่อมโยง แล้วก็สามารถบอกเป็นเรื่องเป็นราวได้เลยนะครับ มันมีกรณีอันหนึ่งที่น่าสนใจมีผู้หญิงชาวตะวันตกคนหนึ่งนะครับ ที่ อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วก่อนเสียชีวิตนะฮะ สามารถพูดภาษาอาหรับิกได้ เขาก็เลยสงสัยว่าทำไมเขาเคยผู้หญิงคนนี้พูดอาหรับิกทั้งที่ไม่เคยเรียนเลยตลอดชีวิต ปรากฏว่าไปสืบประวัติแล้ว ปรากฏว่าสมัยวัยเด็กหกเดือนแรก แม่เนี่ยตั้งท้องตั้งท้องอยู่เนี่ยอยู่ในประเทศ อิสลามแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยจะดูดซึมแต่จะใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้ เพราะฉะนั้นทุกท่านในห้องนี้นะเอ่อเป็นการไอ้สิ่งที่ท่านเรียนมาเนี่ยก็คือท่านไม่ต้องขวนขวายต่อไปแล้วที่มีอยู่นะอยู่ในกะโหลกของท่านหมดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อยู่ที่การเชื่อมนะฮะถ้าเชื่อมไม่ได้ก็จะกลายเป็นกะลา นะครับก็ตามใจนะครับ แต่สาระสำคัญอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้เรียนแต่มักใช้เวลาเรียนเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แก่นวิชาวัยเราคือวัยที่เราจะต้องเป็นการส่งมอบแก่นวิชาให้กับคนรุ่นใหม่กำหนดนโยบายให้กับยุคใหม่แต่การที่เราจะส่งมอบตรงนั้นนะเราต้องมีความละเอียดอ่อนที่ผมถึงนำเสนอไอ้บ้าๆบอๆอะไรเนี่ยจริงๆมันก็บ้าๆบอๆจริงๆนะครับ <laughs> นะครับเพื่อจะสื่อให้เห็นว่าอย่าไปจับสาระเพราะบางทีนะเวลาโดยเฉพาะเราอาจจะอยู่ในราชการไม่ผิดที่เราอยู่ในราชการแต่ราชการเนี่ยก็จะมีวัฒนธรรมอย่างหนึ่งทำให้เรายึดกับกรอบบางอย่างซึ่งถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดถ้าผมไปอยู่ในกรอบนั้นผมก็ก็คงเหมือนทุกคนนะฮะแต่ในเมื่อโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเราก็จะมีความเราก็จำเป็นก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกับว่าวันหนึ่งเนี่ยลูกผมเนี่ยจะก้าวออกจากบ้านเนี่ยถามว่าพ่อแม่ทุกคนอยากจะให้ลูกก้าวออกไปไหมไม่อยากนะ แต่มันถึงเวลาที่เขาต้องก้าวแล้วลูกที่ไม่ก้าวออกไปก็คือลูกปัญญาอ่อนทั้งนั้นเกาะพ่อแม่กินเขาก็ต้องไปไปมีที่ไปของเขาเราก็ต้องปล่อยเขาไปเพราะฉะนั้นนี่คือเราก็ต้องยอมรับกติกาการเปลี่ยนแปลงนะครับอันถัดมานะครับ เราจึงขาดสุนทรียะไม่มองไปมองเพียงสาระหรือกระพี้ล้วนๆมากเกินไป อันนี้คือส่วนใหญ่นะ เราจะเรียนรู้อะไรก็แล้วแต่นะโอ้ท่องตำรับตำราเยอะแยะ แต่เราไม่ใช้ feeling หรือใช้หัวใจในในการจับมัน เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเอ่อเป็นสิ่งที่เราขาด ผมขอย้ำหลายๆครั้งเรื่องระบบการศึกษา ผู้บริหารใหญ่ๆในองค์กรระดับโลกตอนนี้ ท่านทราบไหมว่ามีพื้นฐานการศึกษาจบอะไรเป็นส่วน ในช่วงหนึ่งใช่ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ คือถามว่าผิดไหมไม่ผิดอีก เพราะว่าในบางช่วงของการก่อร่างสร้างตัว คือสังคมเนี่ยคือต้องแต่ละช่วงแต่ละยุคสมัยนะมันมีความต้องการคนไม่เหมือนกันนะครับ ในบางช่วงเราต้องการคนที่เป็นมีวิศวะ บางช่วงเราต้องการโจรห้าร้อย ไม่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 ผิดนะครับ ผมขออนุญาตนะฮะในห้องนี้อย่าหาว่าผมจะลึ่งพักมีพระสงฆ์อยู่ด้วยนะครับ ผมจะเลคเชอร์เนี่ยผมจะถามอยู่เรื่อยเลยบอกว่า คุณสมบัติของการเป็นโสเภณีคืออะไรครับ แรด กระแดะสวยด้วยถูกต้องไหมฮะขี้เหร่ใช่ไหมฮะขี้เหร่ก็ไม่ได้ใช่ไหมคุณสมบัติของการเป็นการเป็นเป็นพระคืออะไรฮะต้องอยู่ในปฏิบัติถูกต้องป่ะเพราะฉะนั้นคือบางทีเนี่ยเราอย่าไปเอาคุณสมบัติของกลุ่มหนึ่งเนี่ยมาวัดอีกกลุ่มหนึ่งนะมันก็คือเขาก็อยู่ของเขาอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ชี้ให้เห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นนะครับ นะฮะทีนี้ถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับสิ่งที่เราว่าว่าผมกำลังนำเสนอว่าโลกเราอยู่ในยุคของ Big Data หลายหลายคนที่อยู่ในเรื่องของสารสนเทศจะรู้เรื่องของ Data Mining นะถ้าเราไม่เข้าใจแก่นตรงนี้นะเราไม่มีทางรู้เลยนะครับดูหนังเรื่อง A Beautiful Mind ไหมฮะวันก่อนเมื่อเมื่อคืนนี้ลูกสาวผมเนี่ยเพิ่งโทรมาถามเพราะว่าเขากำลังต้องไปนำเสนอ paper ที่อเมริกาเขาเขาเขากำลังเรียนปริญญาเอกอยู่ทีนี้เขาก็ถามบอกว่า ป้าจะต้องทำยังไง พอดีเขาจะต้องมีเลคเชอร์ด้วยแล้วก็ไปสอนด้วยผมเขาไม่ได้อยู่เมืองไทยนะครับแต่ลูกสาวผม เวลามีเรื่องอะไรที่ โหดๆเขาจะถามแต่ถ้าเรื่องไม่เป็นเรื่องเขาไม่ถามเราก็น้อยใจนะครับบางทีเราก็รู้สึกอย่างนั้นแต่โอเคเราก็ บทบาทในครอบครัวไปเป็นอย่างนั้นผมก็บอกเขาแบบเดียวที่กำลังจะบอกกับท่านว่าเคยดูหนังเรื่อง A Beautiful Mind ไหม เคยดูไหมฮะหนังของ professor ที่นักเศรษฐศาสตร์คนหนึ่งจอห์นเนช ถ้าเราเป็นนักเศรษฐศาสตร์แล้วเราไม่เคยดูหนังเรื่องนี้ต้องเอาเอามือขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ดีดมาบอกตัวเองเข้าไป นะครับจอห์นเนชผมก็ถามเขาว่าเคยดูยังบอกเอาก็ดูกับป้าไงตอนเด็กๆคือเรื่องของเรื่องจอห์นเนชเนี่ยเข้าไปในห้องของ ซี ไอ เอ แล้วเห็น pattern ของตัวเลข เห็น pattern ของตัวเลขนะฮะตรงนั้นนะคือ ฮะ พี ซี อันอันนี้อะไรครับ
บอกพี่เขาว่าเขาทำ thesis เพียงสิบกว่าหน้าจบเลย
ยี่สิบใช่ถูกถูกยี่สิบสองหน้าเพราะว่าเป็นเรื่องของ game theory ทีนี้คือหมายถึงว่าเป็น pattern ของตัวเลขนะฮะทำให้คือคนเนี่ยเราจะต้องเป็นคนเห็น pattern ตรงนั้นทีนี้ถามว่าคนที่จะเห็น pattern ตรงนั้นได้มาตัวเรื่องอะไรมีความลุ่มลึกมีความลุ่มลึกถ้าเราไม่คือมีอยู่สองเรื่องคือหนึ่งเราเองจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญการจนถึงขนาดเห็น pattern หรือสองก็คือมีญาณทัศนะคนบางคนก็มีนะฮะไม่จำเป็นจะต้อง เอ่อเรียนเก่งนะครับเราก็มีญาณทัศนะที่จะเห็น pattern ของตัวเลขนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะเห็น ชี้ให้เห็นคือว่าความไร้สาระคือสิ่งที่มีสาระในปัจจุบัน ยกตัวอย่างง่ายที่สุด อันนี้ก็คืออาจจะผมอาจจะอาจพูดผิดก็ขออนุญาตนะครับพอดีมีพระคุณเจ้าอยู่ด้วยก็เอาศาสนามาคุยอาจจะรู้สึกว่ารู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่พระเซนที่ปฏิบัติมานานเนี่ยแล้วเกิดปิ๊งแวบจนบรรลุอรหันต์บางทีเนี่ยอาจจะอยู่หลายหลายปีก็ได้ แต่มาอยู่วันหนึ่งก็คือเกิดบรรลุธรรมมันก็คล้ายๆกับอย่างกรณีของเด็กเล็กๆนะฮะที่อยู่ๆเนี่ยก็คือสามารถที่จะโพร่งประโยคเด็ดๆออกมา เพราะว่าเขาดูดซึมข้อมูลจนร้อยเรียงเรื่องราวเหล่านั้นได้นะครับ อันต่อมาก็คือเรื่องของโอกาสของเครื่องบินตก ถามว่าโอกาสเกิดน้อยเกิดมากไหมครับ น้อยยกเว้นปีนี้ ตกจนจนมีความรู้สึกว่ามันมันไม่รู้จะตกอะไรนะนะเนี่ยเมื่อสองวันก่อนก็ตกที่ไต้หวันใช่ไหมครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็คือว่าอันนี้คือเป็นหลักของในในวงการไฟแนนซ์เขาจะมีหนังสือเล่มหนึ่งที่เรียกว่าคนแต่งเป็นชาวอาหรับชื่อ Black Swan Black Swan ถ้าใครสนใจศาสตร์เรื่องนี้น่าไปสนใจคือหมายถึงว่าการไปจับ pattern ที่มีโอกาสเกิดน้อย แต่เกิดแล้วเกิดหายนะ วงการเกษตรของเราต้องเอาตัวนี้มาใช้ โอกาสเกิดเกิดสึนามิน้อยไหมน้อย แต่ถ้าเกิดแล้วเป็นยังไงฮะ ชิบหายเลย เพราะมันแก้หายไม่ได้ เพราะฉะนั้นคือสิ่งบางอย่างเนี่ยเกิดน้อย แต่เกิดแล้วเราแก้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจเข้าใจให้ถูกว่าศาสตร์ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของที่ว่าเราก็ต้องมีการเตรียมตัวนะครับ ผมขอใช้สไลด์ต่อไปยกตัวอย่างง่ายตัวนี้ อากาศที่เราหายใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประกอบด้วยอะไรครับ ถ้าแน่จริงอย่าแพ้ป สี่ เราประกอบด้วยส่วนนี่คือกฎของ Pareto Rule ใช่ไหมฮะ ประกอบด้วยส่วนที่ไม่เป็นประโยชน์ถึง เอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยก็คือไนโตรเจน จะถามว่าถ้าเกิดไม่ ถ้าเกิดว่า โอ๊ย ถ้าเกิดว่ามันไม่มี ไม่มีสาระ งั้นก็ไม่ควรมีไนโตรเจนเลยดีไหมครับ ไม่ได้นะครับ ร่างกายเราพังนะ เพราะฉะนั้นเวลาเรามองสังคมเราจะได้เข้าใจเลยฮะ ในสังคมก็ต้องประกอบไปด้วยพวกที่ไร้สาระเหมือนกัน ถ้าไม่มีไร้สาระนะฮะ ไอ้สิ่งที่มีสาระก็ทำไมฮะ ก็มองไม่ออกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีสาระทำไม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่คุณอย่าลืมนะครับ สิ่งที่เป็นผู้ร้ายเนี่ยมันทำไมฮะ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ไอ้นั่นไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ ถ้าเกิดเราถูกรมแก๊สพิษนะฮะ ประมาณเท่าไหร่ครับ ห้านาทีเราก็มองเท่งแล้ว ถูกต้องไหมฮะ ในทางกลับกันอย่าไปมองเป็นผู้ร้าย ถ้าเกิดตรงนั้นเป็นโอกาส คาร์บอนไดออกไซด์เป็นโอกาสเหมือนกับแร่ธาตุที่หายากอย่างในวงการของเซมิคอนดักเตอร์ เซมิคอนดักเตอร์เนี่ยสารกึ่งตัวนำยิ่งยวดใช่ไหมฮะ เราใส่ไอสารบางตัวพวงหรืออะไรเนี่ยใส่เข้าไป แค่ไม่กี่อะตอมเอง เปลี่ยนไอทราย เมื่อก่อนเนี่ยมันมีนักปราชญ์เขาเคยบอกว่าอนาคตเนี่ยจะเสกทรายเนี่ยเป็นทองเป็นจริงนะครับ ทรายที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือซิลิคอนซิลิก้าเนี่ย เวลาเรามาโดบพลังไอโดบไอเจ้าตัวอะตอมของธาตุบางตัวที่เป็นธาตุแปลกปลอมเข้าไป คือกลายเป็นไมโครชิป ไมโครชิปเนี่ยก็คือ ซี พี ยู ตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ มีมูลค่ามากกว่าทองคำใช่หรือไม่ ตัวหนึ่งครับมูลค่าในการผลิตนะไม่ถึงหนึ่งเหรียญแต่เขาขายเราเป็นเท่าไหร่ฮะเป็นหมื่นบาท ไอตัวไอ เอส ดี card สมัยที่ผมเรียนอยู่นะครับไม่ใช่สมัยที่เรียนนะเมื่อไม่กี่ปีที่ผมทำไอ้มิสลิลี่ใหม่ๆฮะตอนนั้นนะหกสิบสี่เมกราคาประมาณหกสิบล้านเหรียญ ของตอนนี้เนี่ยไอ้โทรศัพท์ของท่านเนี่ยมีกี่กิกครับ ต่ำสุดนะก็หกสามสิบสองกิกใช่ไหมสามสิบสามกิกพี่ทราบไหมครับเมื่อเมื่อสิบกว่าปีก่อนมันเท่าไหร่ เป็นพันล้านบาทนะครับ ไม่ได้พูดเล่นนะครับพี่ไป เช็คได้ฮะทรานซิสเตอร์ปีหนึ่งเก้าห้าแปดตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเหรียญ นะฮะโซนี่ไปซื้อมาจากไอ้บริษัท เอ ที แอนด์ ที มาทำไอ้วิทยุแรกใครเคยเล่นวิทยุแรกครับสารภาพมาเลยครับ จะได้รู้ว่าแก่แล้ว ไดโอนะฮะที่เหน็บไว้นะฮะในบ้านนอกนะฮะวิทยุแรกนะครับที่พยักหน้าไวอย่างผมเลย <laughs> คือเหน็บไว้นั่นนะฮะตัวนั้นฮะตัวหนึ่งนี่ฮะหนึ่งหนึ่งทรานซิสเตอร์หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเหรียญตอนนี้เนี่ยในคอมพิวเตอร์ในโทรศัพท์มือถือของท่านนะ หนึ่งพันล้านตัว แค่ตัวละเหรียญนั่นเป็นเงินเท่าไหร่แล้วครับ โอ้โหอนันตการเพราะฉะนั้นนี่คือนี่คือเราต้องมองสิ่งเหล่านี้ออกนะเป็นมันวิทยาศาสตร์ก็คือว่าจริงๆนะทำไมหลายหลายหลายสังคมทำไมถึงต้องเรียนเรื่องนามธรรมเรียนเรื่องปรัชญาเพราะการเรียนสิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดทะลุขึ้นไปพอดีผมเคยบรรยายเกี่ยวเรื่องของ creative thinking นะเลยไม่ได้เอารูปนั้นมาว่ารูปที่ปิกัสโซเนี่ยสร้างภาพวัว
คืนนี้คือ
ที่ราคาสิบเอ็ดล้านเหรียญเนี่ยนะฮะ
นะ
สร้างมาด้วยเส้นสิบเอ็ดเส้น
ผมก็เลยแนะนำให้
ไม่ใช่สิบเอ็ดล้านนี่เป็นพันกว่าล้านบาทแล้วอย่างเงี้ยแค่สิบเอ็ดเส้นเอง
ว่า ให้ ประสานกับ
แต่ก่อนที่จะมาเนี่ยเขาสร้างยังไงเขาใช้เวลาพัฒนาคอนเซ็ปต์เป็นสิบสิบปีเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจ behind the scene เวลาเราทำอะไรเนี่ยเราชอบไปดูหนังก็คือดูหน้าเวทีแต่เราไม่เคยไปดูหลังเวทีเลยว่าเขาทำยังไงเพราะฉะนั้นเราก็คือกลายเป็นคนเสพ
ชาวบ้านตลาดสนิทกันเป็นอย่างไร ว่าให้ ที่ทำ การแสวงหาความสม
จำไว้นะครับถ้าเราอยู่หน้าเวทีเราเป็นคนเสียตังค์แต่ถ้าเราอยู่หลังเวทีเราคือคนได้ตังค์
เรา แขวนคู่กันก็ เรา เวลาของท่าน
มีหลักแค่นี้แหละครับถ้าเราอยู่ข้างหน้านะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ
นะ เราต้องเช็คนะครับ
ผมขออนุญาตยกตัวอย่างนี้อีกตัวอย่างหนึ่ง